อ่ะใส่ก่อนเร็ว อ่ะนี่ครับ ไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอ่ะ แต่ เก่งไหมบอกป้าเก่งไหม
เก่ง
เก่งมากครับบางดี เก่งมากครับไหนเด็กเก่งทำไงเออ อ่ะ อันนี้ด้วย
ไม่เอา
ไออีกทีนึงอีกทีนึงเพื่อการ confirm ว่าได้จริงไม่มั่วใช่ไหม
ว่า
มั่วเหรอ มั่วจริงอ่ะ
ว่าจริงวะ
มั่วจริงด้วยเอาเอาใหม่ ตั้งใจนะ
ตั้ง
อ่ะตั้งใจครับ เอาใหม่จีบ ทำมือดีๆ เออ โอ้โหกลัวหล่น โอ้โหเก่งจังเลยเด็กเก่งทำไง อันแน่บายบายป้าด้วย
บ๊ายบาย
จุ๊บ จุ๊บ See you say see you
See you. Thank,
Thank you.
thank you.
Okay.